เดี๋ยวพามาดู ลูกกุ้งที่คลอดออกจากแม่ออกมาแล้วครับผม ช่วงนี้กำลังอนุบาลอยู่ครับ กุ้งฝอยครับ ครับ ตัวเล็กๆครับผม อนุบาลไว้ประมาณสักสิบวันนะครับ ก่อนผมจะปล่อยลงบ่อผ้าใบครับ เห็นรูปไหมครับ ช่วงกลางคืนจะเห็นเยอะครับ ตอนกลางวันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ก็เห็นอยู่ แต่กลางคืนจะเห็นเยอะมากครับ นะครับ ลอย เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่นะครับ อนุบาลไว้ประมาณสิบวัน แล้วก็ นำไปปล่อยลงบ่อ ที่เราเตรียมไว้ กุ้งชุดนี้เพิ่งคลอดได้มาประมาณสามวันนะครับ เดี๋ยวประมาณเจ็ดวันเดี๋ยวผมจะปล่อยลงบ่อครับ ติดตามกันยาวๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ช่องอีสานแบบบ้านๆนะ มือใหม่หัดเลี้ยงกุ้งฝอยครับ จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ประสบผลสำเร็จติดตามตอนต่อไปครับผม ผมก็เลี้ยง ศึกษามาได้ประมาณ เดือนจะสองเดือนนะครับ ศึกษาดูหลายๆที่ตาม YouTube บ้าง แล้วตาม คนที่เลี้ยงกุ้งด้วยครับ สอบถามเขาครับ อันนี้ก็มีอยู่นะครับ ใส่มุ้งบานไว้ประมาณนี้นะครับ พามาดู กุ้งพึ่งคลอดครับผม กุ้งฝอยพึ่งคลอดออกจากแม่ ตอนนี้ผมเอาแม่ออกแล้วครับ ไปปล่อยลงบ่อไว้ที่เดิม เพื่อจะให้ พ่อแม่พันธุ์ผสมกันใหม่ แล้วก็ให้มีไข่ออกมา แล้วก็มีลูกออกมานะครับ ครับ ตามตอนต่อไปนะครับ ว่ากุ้งเราจะรอดไม่รอด ติดตามตอนต่อไปครับ ถ้ารอดก็ ประสบผลสำเร็จครับผม ถ้าไม่รอดก็ต้องลองใหม่ครับ ยังไม่ยอมแพ้ครับผม กำลังศึกษาดูครับ